สวัสดีครับ ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับคุณครูเบเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่นะครับ พบกันในพุทธศักราช 2565 เนาะวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม 2565 นะครับ เป็นปีพุทธศักราชใหม่นะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ มาที่นะครับบทเรียนของเราในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม 2565 นะครับ เรานะครับขึ้นเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนและเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนนะครับ ในนี้นะครับ ในส่วนแรกของการเปรียบเทียบจำนวนเนี่ยเราจะเรียนกันนะครับเกี่ยวกับเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับนะครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ก่อนนะครับ เรามาดูสิ่งที่เขาต้องการให้เราทำก่อนนะครับ หัวข้อใหญ่คือข้อ4ใหญ่เนี่ย การเปรียบเทียบจำนวนนะครับ ข้อ 1 ย่อยนะครับเขาให้นักเรียนนับรูปและเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นเปรียบเทียบจำนวนโดยเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับลงในวงกลมนะครับมีสิ่งที่นักเรียนจะต้องสังเกต2อย่างสี่เหลี่ยมเนี่ยให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปเห็นไหมครับ และวงกลมเนี่ยใส่เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับลงไปนะครับ ในส่วนแรกนะครับ นักเรียนสังเกตแค่เท่ากับกับไม่เท่ากับเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวข้อ1นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือให้นักเรียนนับจำนวนลงไปก่อนนะครับ ว่าจำนวนในแต่ละ ฝั่งเนี่ย นะครับ เห็นไหมว่ามันมีของเหมือนกัน แต่2ฝั่งเนี่ยมันจำนวนไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในแต่ละฝั่งมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ข้อ 1 นับจำนวนเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 และ 18 นะครับ ให้นักเรียนใส่ตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อกี้เรานับได้ 18 ใช่ไหม เราก็ใส่ตัวเลข 18 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นับตัวเลขลงไปก่อน นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะครับ นะครับ ก็ใส่ 15 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ทีนี้เรามานับ จำนวนให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องหมายทีเดียว ใบไม้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 นะครับ ใส่ตัวเลข 14 ลงไป นะครับ แป๊บหนึ่งตัวเลขไม่สวย อีกฝั่งหนึ่งนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับ 14 โอเคนะครับ มาดูหมวกสิครับหมวก นับเลยลูกฝั่งซ้ายมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับใส่10ลงไปนะครับ นับได้10ใส่10ลงไปเลยง่ายๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับนับได้10ก็ใส่10ลงไป ชึบ นะครับ snowman นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะครับนับได้17ก็ใส่เลข17ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเนาะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับนับได้13ใส่13ลงไปเราทำเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วเนาะนะครับตัวเลขที่เราต้องใส่ไปในช่องสี่เหลี่ยมทีนี้เรามาหาเครื่องหมายนะครับที่เขาให้ใส่ลงในวงกลมเห็นไหมครับมันจะมีแค่2อย่างเท่านั้นคือเครื่องหมายเท่ากับกับไม่เท่ากับนะครับวันนี้เราเรียนแค่เท่ากับกับไม่เท่ากับเท่านั้นนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับนักเรียนจะได้เรียนเครื่องหมายที่มากขึ้นนั่นคือเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับวันนี้เรียนเท่ากับหรือไม่เท่ากับก่อนสังเกตเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะครับดูง่ายมากฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับให้ดูตัวเลขถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับให้นักเรียน ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับลงไปได้เลยเพราะว่าจำนวนทั้งสองฝั่งต้องไม่เท่ากันแน่ๆนะครับเช่นนะครับข้อ1เห็นไหมอันนี้เป็น18อันนี้เป็น15นะครับดังนั้น2ฝั่งนี้ไม่เท่ากันนะครับนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับลงไปในวงกลมนะครับตามคำสั่งเลยนะครับที่โจทย์บอกมานะครับ ไม่เท่ากับ โอเคทีนี้มาดูตัวอย่างของเท่ากับบ้างนะครับเท่ากับคือ2ฝั่งต้องเท่ากันนักเรียนลองสังเกตดู14มี1กับ4ฝั่งนี้ก็14มี1กับ4เหมือนกันนะครับดังนั้น2ฝั่งเท่ากันให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ชึบ ชึบโอเค นะครับ ข้อ 3 นะครับสองฝั่งเท่ากันไหมลูกนะครับ10กับ10เท่ากันตัวเลขเหมือนกัน1กับ0 1กับ0เท่ากันให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมครับเพราะว่าจำนวนทั้งสองฝั่งมันเท่ากันนะครับอา snowman นะครับซ้ายมือนับได้17ขวามือนับได้13ตัวเลขไม่เหมือนกันดังนั้นนะครับจำนวนทั้งสองฝั่งเป็นยังไงลูกไม่เท่ากันนะครับใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับหรือไม่เท่ากันนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับหน้า 72 นะครับนักเรียนจะได้รู้จักเครื่องหมายนะครับที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนนั่นคือเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับเท่ากับคือจำนวนตัวเลขทั้งสองฝั่งหรือจำนวนทั้งสองฝั่งต้องเท่ากันในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับเครื่องหมายไม่เท่ากับเป็นยังไงนะครับก็คือเหมือนเท่ากับแหละแต่มีเส้นนะครับที่เป็นเส้นทับคั่นตรงกลางไว้นะครับนั่นคือเครื่องหมายไม่เท่ากับหมายความว่าตัวเลขทั้งสองฝั่งหรือตัวเลขทั้งสองจำนวนไม่เท่ากันนะครับหรือนะครับสัญลักษณ์แสดงจำนวนทั้งสองด้านเนี่ยครับมันไม่เท่ากันดังนั้นนะครับวันนี้นะครับความคิดรวบยอดหรือสิ่งที่ครูจะสรุปให้นั่นคือนะครับเครื่องหมายเท่ากับใช้แสดงจำนวนที่เท่ากันและเครื่องหมายไม่เท่ากับใช้แสดงจำนวนที่ไม่เท่ากันนะครับให้นักเรียนเขียนวันที่เรียบร้อยปีนี้ปี 2565 แล้วนะครับเขียน วันที่นะครับนักเรียนสังเกตด้วยนะครับในปีพุทธศักราชหรือปีพศนะและที่สำคัญนะครับเขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยนะครับ ที่นะครับนักเรียนจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือนะครับส่งงานผ่านแอปส่งงานให้เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คความถูกต้องด้วยนะครับขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับสวัสดีครับ